ยืนกันเต็มเลยนะฮะ วันหยุดยาว
เที่ยวขบวนนี้ไหมครับ
ใช่ครับ ไปด้านหน้าหน่อยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 83 ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดปลายทางสถานีตรัง ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
49 ป่าที่เขาแจ้งไว้ครับ
ขอขอบคุณค่ะ
ก็อยู่เนี่ยแต่นายก็เดินไปเนี่ยมีแต่ผู้หญิงเลยนี่ คันไหนแน่ตู้สองก็อยู่ข้างล่างตู้สาม ไม่แน่ใจแต่ผมรับแจ้งมาว่าตู้249ตู้สองเลข49อะครับ เข้าไปดูแล้วมีแต่ผู้หญิงนั่งเลย ตายเลย คันหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวดูให้อีกทีแล้วกันนะ ใช่ 83มาเรียบร้อยครับ โดยสารดี83เดินทางต่อเลยครับ ผมตามถึงกันเรียบร้อยครับ นี่ครับ
มีสินค้าลงด้วยนะฮะ
สามที่นั่งไม่มีนี่หว่า
นั่นน่ะ
เออมันแจ้งไปได้ไงนั่งสาม อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่มีแล้วพี่
ไม่มีบอสามที่นั่งเนี่ย วันนี้มาทางขึ้นปกตินะครับ เพราะว่า 351 มาเร็วฮะ รถเลยไม่ต้องรอทางก็ ปล่อยมาทางเดียวกันได้ ปล่อยมาทางเดียวกันได้นะครับ ไม่รอทาง ครับปิดขบวนแล้วป่ะครับ ไม่ใช่85นะ